สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคนนะฮะวันนี้ชุดอาจจะแปลกปลอมไปนิดนึงนะครับแต่มันก็อยู่ในโหมดซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าไม่รู้เอ้าซารันเธอรู้ไหมฉันรักเธอ
ผสมกันยังไง
อยู่กูเสียงดีเลย <laughs> โอเคครับทุกคน <laughs> วันนี้มาดูกันนะครับว่า reaction แต่ละคนเป็นไงคือหาชุดไม่ทันจริงๆเอา reaction คนอื่นไปก่อนละกันเดี๋ยวผมจะไปหาชุดต้องเม้นมาบอกผมอยากให้ผมใส่ชุดอะไรอยากให้ผมทำอะไรในโอมี่
อ่า
โอเคครับทุกคนก็มารอมาดูว่าวันนี้ไม่เอาแฟนหนูบ้าซูเปอร์ฮีโร่นะแฟนหนูบ้าแบบหนังฆาตกรรม Squid Game อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มารอดูว่าวันนี้ reaction จะเป็นยังไงนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านได้ไหมอ่ะ
คะ
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านได้ไหม
ได้ค่ะไม่เลื่อนไม่เลื่อน
ใช่พี่มีอะไรจะปรึกษานิดนึง
ค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> ได้ไหมเออ จะเริ่มไงดีเดี๋ยวนะคือ พี่อ่ะมีแฟน แล้วแบบว่า มันแบบบ้าพวกซีรีส์พวกแบบ ซูเปอร์ฮีโร่อะไรแบบเนี้ย
ค่ะอ่า
พวกฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยคือมันอินมาก แล้วคือช่วงก่อนอะคือมันบ้าซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมมันก็จะแต่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่พอมา วันหลังๆอะ ช่วงเนี้ย มันชอบเป็น เหมือน น้องเคยดู Squid Game ไหม เออ Squid Game มันกำลังจะมาอีก season หนึ่งอย่างเงี้ยมันก็แบบว่า
อ่าใช่ค่ะ
แต่งเป็นเนี่ยเป็นผู้เขาเรียกว่าอะไรอะใน
ผู้คุม
เออผู้คุมอะในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ มันก็แบบว่าบางทีอะมันก็จะให้พี่แบบเหมือนร่วมขบวนการกับมันด้วย
ค่ะ
เออ
หนักหนักเหมือนกันนะคะ
หนักเหมือนกันนะคะ
ไม่แล้วไม่แล้วคือบางทีเนาะมันใส่ชุดใช่ไหมแล้วมันก็เดินออกไปข้างนอก อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเดี๋ยวจะไปหาคนมา จับมาอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกแบบเฮ้ย เชี่ย
ฮะ
ถ้าเป็นน้องน้องทำไงอะ
ถ้าเป็นหนูนะ
รู้แล้ว
หนูก็จะทำด้วย
ทำไมนะทำไมเธอถามว่าอะไรนะ
หนูก็จะแบบไปเล่นกับเขาด้วย
ไม่คือเขา
ใช่
ไม่คือแบบว่า
เขาไม่เต็มหรือเปล่าคะ
เฮ้ย ไม่นะคือปกตินะแต่เขาชอบอะไรแบบว่าพวกซูเปอร์ฮีโร่ชอบดูซีรีส์ฆาตกรรมหรือแบบ
ว่าจะเกิน
เขา
พวกแบบ
พี่
อาจจะล้น
แล้วเอาไปแต่งตัวตามอะไรอย่างเงี้ย
ลองบอกให้เขาแบบ อ๋อบอกให้พี่เขาแบบลองลดการดูอะไรลงหน่อยไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
อุ้ยพี่เคยพูดแล้ว
อ๋อ
จริง
งั้นเราก็ดูกับเขาเลยค่ะ
ใช่
พี่
แล้วก็เป็น
แล้วก็แบบ
ไม่พี่ก็
กับเขาเลย
ถ้าเราตอบได้ไม่ได้เราก็เข้าร่วม
ดูนะ แต่พี่ไม่ทำไง <laughs> เอ้ย เอ้ย
ว้า ว้า
เอ้ย เนี่ยมัน โอ๊ย
ใครชอบสควิดเกมบอกพี่มาสิน้องคนสวยคนไหนชอบล่ะจ้าแบบเนี้ย
แฟนพี่เหรอคะ
ใช่
ใครชอบใค
เนี่ยมันเดี๋ยวมันจะหาแล้ว
รชอบใคร
เดดพูเปิดหน้าหน่อยค่ะเดดพู
เดี๋ยวเนี่ยคือเห็นปั๊บ จะไปสควิดเกมหรือจะไปเดดพูล
คนไหนชอบจ้าคนไหนบอกพี่สิ
เขาบอกว่าเขาเปิดเดดพูลให้ดูหน่อยเปิดเดดพูลอะ
เปิดเดดพูลคืออะไรเต้นเดดพูลเหรอ
ผัว นะนี่ไงนะกา
อ๋อ อันนี้
เปิดมาเป็นแบบชาอึนอูอะไรอย่างงี้
รู้หล่อใช่ไหมล่ะจ๊ะ
เอ๊ะ
เขาบอกอะไรนะ
เปิดมาเป็นชาอึนอูหรือเปล่า
อุ้ย
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านได้ไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านได้ไหม
อุ้ย
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน
พอดีว่าไม่พี่มีอะไรจะปรึกษา พอดีแบบไม่รู้จะปรึกษาใครอ่ะก็เลยแบบเข้าแอปมาลองถามแบบคนอื่นดูอะไรอย่างเงี้ย
อย่าพึ่ง
แล้วค
นั่งนี่แหละ
ือแฟนพี่อ่ะมันชอบพวกซูเปอร์ฮีโร่ ชอบดูซีรีส์แบบ
ฮะ
เออแบบ
อ๋อ
เออแบบฆาตกรรมแบบว่าเหมือนสควิดเกมอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วยิ่งแบบ น้องเคยดูไหมสควิดเกม เออนั่นแหละแล้วมันจะมาซีซั่นใหม่เนาะ มันก็แบบบ้าเลยอ่ะทีนี้แบบว่า แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันหนึ่งแต่งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่เดี๋ยววันหนึ่ง เป็นเนี่ยเดี๋ยวล่าสุดอะเป็นแต่งเป็นสควิดเกมเป็นผู้คุม เออแล้วถ้าแบบสมมติน้องอะน้องมีแฟนไหมแบบว่าถ้าแฟนน้องเป็นอย่างเงี้ย น้องทำไงอ่ะ
โอ
น้องช่วย้พี่แก้ปัญหาหน่อยเรื่องนี้แล้วบางทีเขาชอบแบบแต่งตัวออกไปนะออกไปซื้อของบ้างแล้วก็ออกไปแบบไปบอกพี่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปล่าคนนะอะไรอย่างเงี้ย
ย ถ้าแฟนเราไปแบบ เดี๋ยวจะไปล่าคน เออถ้าหนูมีแฟนแบบนี้
ไปจับคนมาเป็นแบบ เข้าใจปะ
ถ้าหนูมีแฟนหนูจะบอกเขาว่าแบบเออยังไงดีอะ
พี่ต้องแก้ยังไงดีอ่ะเออน้องน้องพี่เศร้ามากตอนเนี้ยแบบ
แบบ
พี่เลยมาเล่นแอปนี้แหละ
เฮ้ยหนูเศร้าแทนเลยพี่แต่งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ถ้าหนูมีแฟนจะบอกแบบ
เศร้าไหมหนูเศร้าแทนพี่ปะ
หนูเศร้าแทนเลยพี่เครียดเลย
เออ แล้วเป็นน้องน้องทำยังไงดีอ่ะ
ถ้าเป็นหนูหนูจะคุยกับเขาตรงๆคุยกับเขาตรงๆแบบ
โอ๊ย โอ๊ย
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มี
เนี่ย เอ้า